สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเบียร์แคมมี่เต็นนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวโรบานะครับ ตัวใหม่ที่สามารถใช้กับตระกูลของพวกรีโวนะครับ มีหลายอีกและอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ เป็นแบบจับขอบกระบะ นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียก แมทแลกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งทำออกมา แล้วก็ปรับปรุงในตัวของไฟนี่ฮะ ให้มีระดับที่ส่องออกข้างรถนะครับ แล้วก็การจับยึด ตัวนี้เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะการจับยึดขอบด้านใน ถ้า ที่มีแม็กไลเนอร์ก็จะต้อง เจาะแม็กไลเนอร์ในการยึดนะครับ แล้วก็วางบนขอบกระบะ นี่ครับ วางบนขอบกระบะ
รถอะไรเอ่ย อ๋อใช่ใช่ใช่
แบบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูข้างใน
อ่า พอดีผมอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเดี๋ยว เออแล้วเป็นไงบ้างครับ เวลานี้รถยังอยู่ใช่ไหม
ครับแต่จุดที่ไม่เหมือนกับตัวรุ่นเก่าๆก็คือ ตัวนี้ครับ บริเวณตรงนี้ถ้าติด iCamper
สนใจแล้ว
ฮะ ถ้าติด iCamper เนี่ย
ขาย
มันจะต้องหนุนตัวด้านในเพื่อให้ตัวล็อกเนี่ย
ซื้อให้ เออ
มันพ้นไม่งั้นมันจะเปิดปิดตัวล็อกไม่ได้นะครับ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องหนุนนะครับ อาจจะต้องใส่ spacer หนุนตรงนี้
ทางแบบว่า ทำยังไงผมก็กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะโทรหา
สัก 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ต้องเจาะยึด ด้านล่างแบบนี้ ตัวนี้นะครับ เราก็จะเจาะยึดแบบนี้
อ่า
ดู
อ่า
ภาพรวมโดยมุมกว้างนะครับ
เดี๋ยวเอางี้อันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แข็งแรงทนทาน ราคาก็อยู่หมื่นนิดๆครับ แล้วแต่ที่
อ่า
ครับยึดแล้วสวยงามครับ เดี๋ยวดูมุมกว้างอีกทีนึง
ได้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 
นี่ครับ
อ่า
โอเคครับ ใครที่จะเลือกใช้ก็สามารถสั่งได้ครับ ออฟโรดเอ็ก
อ่า
เข้าไปใน Facebook นะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ
ได้ครับผม ได้
สวยงาม โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ